เบี้ยบักโม่เด้นี่ อันนี้แตงโมบ่ ซิติออลีโลบี ซิติออลีสมัว เขาเพาะ เรื่องบักพริก ชิลิ เรื่องบักพริกเด้อจ้าบักพริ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 ก พริกงามงาม น่ะปาดพริกแม่ งามคักเนาะพริกแม่ โรบี้ walk นู่นนะ have water นู่นไป walk walk have ดิ บักพริกสิพาเบิ่งปลาที่มันแดงๆเด้อ พริกเพิ่นงามงามดกคือหยังนี่เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ บักพริก พริกพริก งามคักงามแน่เนาะ เบิ่งอันนี้ อันนี้ตกถึกดินพุ่นน่ะปาดโรบี้ลูกชิลีเปปเปอโรนี่ พุ่นน่ะ
No peperoni. Chili.
ชิลีไงไม่ใช่เปปเปอโรนี่เปปเปอโรชิโน
Peperoncini.
อืม
Ma
อืม หลายคักงาม
oh, peperoncini.
เยียด
This?
เนาะ
Eh?
Niente.
Why people? I think something, eh? No niente.
After put a city ori Roby city ori วันนี้มากินข้าวทงหน้าด้วยจ้ามาไกลถึงสารคามพุ่นเด้อ ไปเบิ่งดอกปอทึ่งเด้อดอกปอทึ่งงามงาม พาบักโม่บักโม่บักโม่บัก โม่
This is some more.
แตงโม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  นี่แตงโมได้อจ้ามีสุยาง
Why you don't see that before?
อันนี้ปอทึ่งอยู่นี่
No one.
ปอทึ่งอยู่ข้างๆนะจ้าเขาปลูกต้นปอทึ่งกันเต็มเหลืองอะไร มันที่ไปทางหันทางเหลืองค่ะ อะไรบูบูบู บู
Maybe go out alone.
นี่ยังบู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  อะไรบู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 
He put in hole water. You come here,
Yeah.
eh?
Yeah.
In, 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 in land flower.
Yeah. Can come here.
Come everywhere.
Yeah.
In, in this land. Big land. Can make it?
สระป่า มึงดอกปอทึ่งนะจ้า ดอกปอทึ่งงามๆ ไปไปไป เมืองงามคักงามเนี่ยนะดอกปอทึ่งนะ อันนี้ผักเกษตรน้ำตัวนี้ งามมากๆดูดิ ปาดเหลืองอำลาอยู่ คุณน่ะสุดลูกหูลูกตา
Not long.
ฮะ เออ สวยเนาะ
Yeah.
คุณน่ะ
You won't go inside.
ดอกปอทึ่งไหม
You want I go inside.
เหยียดไปดิ <laughs> ไปด้วยวันนี้
Hoi. I hope, I hope snake, eh?
ไม่มีหรอก นี่โรบีสีไปแล้วเด้อบัดนี้ ไปเลย Show your hand บี้ Show hand <laughs> อยู่ไหนอะโนซี <laughs> You want photo ไหม ปาดงามคักงามเนี่ย <laughs>
Not good. Eh?
เออ
Not.
โกนู่น
You won't give me this I make for you?
มึงดอกปอทึ่งนะจ้า งามงามงาม You can make for me เหรอ ตัวน่ะงามคักงามเนี่ย
You have to tell me how can make I make.
อืม
Huh?
No no เนี่ยสวยคักสวยแน่ สวยคักเนาะ ที่ภาพเบิ่งไกลๆบนนี้คุณ ปาด เขาปลูกไว้ให้บำรุงดินด้วยจ้ะ เขาปลูกบำรุงดิน โอ้สุดลูกหูลูกตา หลายคักหลายแน่เนี่ย งามคักงามแน่เนาะ